อ๋อทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map Royal Hight นะครับทำไมตัวละครมันแหลกอย่างนี้ทำไมตัวเกมมันโหลดช้าอย่างเงี้ย
ใช่อุ้ย
คิว
โอ้
คิว
โห คนแลดูมีความ
คิวลองดู
โอ้โห
สุขมากเลย
I'm noob or pro
คิวผมแนะนำให้ลอง คิวลองกระโดดสองรอบดูคิวลองกระโดดสองรอบ
ป้า ป้าสาวๆเราไปแต่งตัวให้สุดเหวี่ยงกันเลยดีกว่าเออ
อุ้ยทำไมเสียงเพลงในเกมนี้มันดังอย่างนี้
เล่นที่อะไรกระโดดสองรอบอ่ะ เฮ้ย
ลองกระโดดสองรอบดู
เฮ้ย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 
อุ้ยมีมงกุฎโอ้โห
บินได้วะ
อุ้ยบินได้อุ้ย
โอ้
ได้โอ้ย
ท่าบินสุดยอดไปเลย
โอ้ยโลดูท่าพวกอะไรโล
<laughs>
ทำไมใส่ชุดอะไรไม่ได้เลย โอ้โห
อุ้ย
ไหนได้มั่งอ่ะเราเราเราไปโชว์
อุ้ยทำไมเจ๊ใส่ชุดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
map กันไหม map map map
อุ้ยอุ้ยอิชนีนี่มาบังอิชนี
อุ้ยนี่แหละความฝันของจอมมารบู
จ้ะ โลมันกดบินตัวไหนอ่ะ เฮ้ยเธอมันกดบินตัวไหนเนี่ย
spacebar สองครั้ง spacebar สองครั้งไงแกอุ้ย
มันกดบินตัวไหน เฮ้ยบ้าไปไปเที่ยวดีกว่าอุ้ย
โอ้ โหเฟิร์สกูรับทางของตัวเองไม่ได้
อุ้ยรอเดี๋ยวไฮ อุ้ย อุ้ยมีเวทีแต่ไม่มีคน
ยังไงอะเนาะ
บินสิเก
ยังไง
บินไปเรื่อยๆแล้วก็หยุด
อุ้ยมีเวทีแต่ไม่มีคน โอ้
อุ้ยนี่มันยูนะนี่เฟิร์ส
อุ้ย ทำไมแต่งตัว
อยู่หน้าไหน
ยูนะใน
อุ้ย
เอส เอโอเมื่อวานไงที่เรารู้อ่ะ
อุ้ยเฟิร์สสวยขึ้น ดื้อ
ดูไอ้โดนดูจูเนียร์
อุ้ยเฟิร์สใส่สายเดี่ยวด้วย
สายเดี่ยวนะสายเดี่ยว
<laughs>
สายเดี่ยวสายเดี่ยว
อุ้ยอย่างนี้เราก็ต้องแต่งตัวบ้างแล้ววะ
โอ้โหเกมนี้แม่งทำระบบมาแบบเพื่อผู้หญิงละ
เพื่อผู้ชายนะเอ้ยเพื่อ
ดูแล
เพื่อเพื่อผู้หญิงประเภทสองอย่างเราต่างหาก
เออ เอ้ย อุ้ยเฟิร์สพร้อมจีบหนุ่มๆแล้ว
<laughs>
เฟิร์สพร้อมจีบหนุ่มๆทั่วราชอาณาจักร
ไอ้เหี้ยเลย
ทำไมแมปเฮียนี่มันแหลกอย่างนี้อุ้ยพูดไม่พอลืมตัว
อุ้ยแต่งอุ้ยแต่งตัวทำอะไรไม่ได้เลยไปทำครีม
อุ้ย อุ้ยชุดถูกใจ
ทำไมทำชุดอะไรไม่ได้เลย
อุ้ยอีตุกกี้ทำไมแต่งตัวอย่างนั้นน่ะ
ไปทำคีโมมา หมอบอกว่าเป็นมะเร็งแล้วระยะสุดวันนี้ก็เลยจะมาจีบหนุ่ม ดูดิ
อุ้ยเพลงเพลงเกมนี้ไม่หนุกเลยขอปิดเนาะ
อ๋อ
เออ
ทีนี้ต้องหาชุดก่อนหรือเปล่า หาชุดแต่งถึงจะถึงจะอัน้นี้ได้อะ
โอ
อุ้ยเฟิร์สอุ้ย
อุ้ย ดูท่าอุ้ยดูท่า อุ้ยพก lightsaber มาด้วย
ชุดนี้ไม่เท่ว่ะกูอยากได้ชุดนี้
งานนี้เขาไม่ทำงาน อันนี้ไม่ใช่งานคอสเพลย์นะ ดูท่าการเขย่าดูดูท่าเขย่าไอ้ รอเพื่อนแต่งตัว
โอ้ยเฟิร์สเราแต่งตัวเสร็จแล้ว
รอเพื่อนแต่งตัวแป๊บนะ รอเพื่อนแต่งตัวแป๊บเพื่อนแต่งตัวนานเพราะเพื่อนสวย
ดูยังไงอะ
อุ้ยเฟิร์สแต่งตัว
ยังไงอะ
ไว้
ด้วยดู
โอ้ยมีมงกุฎให้ใส่ด้วยโอ้ย
แถวนี้เจ๊ใหญ่
แล้วเดี๋ยว
body type รูปร่างร่างกาย
ไหนว่าโนจูน่ามีไหนวะ
เฮ้ย
ก่อยลอง เฮ้ย
โนยูน่ามีไหนอะ
อยู่นะอยู่บนเวทีไงเมื่อกี้
ไม่เห็นมีอะไรหรอก
ไหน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 
เอ้ย
บินได้ไงนะเฟิร์ส
กด spacebar สองรอบ
ได้
<laughs>
อุ้ยบินได้อุ้ย ได้
มี quest ให้ทำด้วยอุ้ย
อุ้ย นี่มันรูปอะไรกันเนี่ย ไม่เห็นสวยเลยสู้ฉันก็ เฮ้ย
อืม โอ้โหเฟิร์ส ดูนี่สิเฟิร์ส ดูหน้าของสันสิเฟิร์ส
ไหนไหนไหน ไหน ไหนวะ
ดูสิทุกคน
ไหนอุ้ยอุ้ยเจ้าหญิงอุ้ยโอ้โหเนี่ยเลยที่
ไอเราดูหน้าโน่นเนี่ย
เดี๋ยวที่เขาเจอเจ้าหญิง โอ้โห
ดูหน้าสิหอ
อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
ก็เนี่ยเป็นคนกระดูกบินเนี่ย
ไหนกระดูกบินไหน
เนี่ย
ไหนอ่ะ
ไอ้เราบหันแต่เนี่ยนะอยู่หน้าไอ้โดน
ไหนว่า
เนี่ยเนี่ย
ไหนเอออุ้ยแค่นั้นเหรอ แค่นั้นเหรออุ้ยจะว่าไปหุ่นดีเหมือนกัน มา
นี่
ผอมจนเห็นที่พุง
มีใครสู้ได้มั้ง
เอาเก้แต่งตัวเสร็จหรือยัง
แต่งแล้ว
โอ้ยอุ้ยมีให้มีให้เลือกหาเป็นนางเงือกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมึงนะ
แมปรอยัลไฮมีเฮียอะไรบ้าง
ทำไมพูดไม่ดีเลยอ่ะ
โนโนโนบอดี้ไทแต่งตัวไหนนะบอดี้ไทอ่ะ
ว่า บอดี้ไท ทำไมวะ
อยากแต่งให้มันแบบตัวละคร สาม ดี ไง แอนิเมชัน
ไม่เท่เลยอ่ะไม่เท่เลย ไม่ใช่แนว
เฮ้ย
อยากแต่งให้ตัวละคร
โอ้ยเหมือนว่าแบบนี้ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เออปะออกไหม
อุ้ยอุ้ย
ออกอะไรแมปนี้ออกจากสนุก
อ๋อสามารถแต่งตัวเป็นผู้ชายได้เลย
ไม่เอาไม่อยากเป็นผู้ชายเคยเป็นมาแล้ว
<laughs> โอ้ยเขาว่าเคยเป็นเนี่ยโคตรแย่เลย
ตอนนี้ ตอนนี้ได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วอันที่จริงก็เกือบเต็มตัว อ้าว โอ้ใครแตกกระจาย
กูดูน่ากลัวไปเลย
ไหน
คอสตอมลีฟ
ปะซอก
อย่างตัวไอ้เสื้อมาได้เลย
คอสตอมไอ
เออ
อ๋อไหนโน่อะไหนคือตัวโน่อะ
บอยเฟส
อุ้ยดู ดูสิอุ้ยทำมาเป็นสวย
เกิร์ลเมคอัพ
เออ ทำมาเป็นสวยน่าเกลียดอะไร
โอ้ยสวย
ทำมาเป็นทำมาเป็นมั่นหน้า
น่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆทุกคนได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วสินะ
เออ ไหนไหนไหนเอามาดู อุ้ย
นี่
อุ้ย อุ้ย
มันไม่มีชุดแบบอลังการเลย
อุ้ยแต่ เออด้านดิไม่เหมาะสมกับเราเลยนะเนี่ย ดูสิทำมาเป็นชุดเจ้าหญิง กี่บาทนะเราว่าไม่เกินสามร้อยอ่ะ ดูอย่างรองเท้านี่สิคูณละแปดพัน เออ รองเท้ากาปูรุ่น limited เนี่ย คูณละแปดพันเลยอ่ะ ดี โอ้โห โอ้ยเจเฟิร์สจะแต่งตัว วายเฟิร์สเปลี่ยนไป เฟิร์สเปลี่ยนเฟิร์สเปลี่ยนไปหนักมาก อุ้ยเก้ก็ดูเกาหลีขึ้น อุ้ย
โอ้ไม่นะเก้ โอ้ไม่โอปเก้ โอ้โอปะ
โน่ไปไหนอ่ะโน่
กาเนียเนาะ
อ้าวอุ้ยเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้
เฮ้
เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
ศัลยกรรมเยอะก็แบบนี้แหละ ไอ้เขาว่าไปเมืองอื่นบอก
อ่ามีเลย
เทเลพอร์เนี่ย
มีไหนเออเทเลเพอร์ โอ้โหอุ้ยมีหลายแบบมากเลย
เอาไปแหละ Sunset Island ดีกว่าเหมาะ
เออไป Sunset Island ดีกว่า
ไปแล้วนะทุกคนลาก่อนนะพวกแก
ไปแล้วนะสาวๆไปละเจอกัน
น่ากลัวชิบหายเลย
เหงา alone ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้ง
อุ้ยลืมไปห้ามเปิดเพลง ทุกคนได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา อุ้ยนั่งเรือมา อุ้ย ทำไมทำไมทุกคนใน Discord เงียบกันหมดเลยอ่ะ โอ้ยบินไม่ได้ทำไมบินไม่ได้ เกาะนี้เขามีต้องข้อห้ามห้ามบินเหรอ อุ้ยมีที่ให้เดินแบบด้วย เฟิร์ส
ว่า
ทำไมมึงเงียบจังวะ
หนึ่งดิ
กำลังจริงจังกับการแต่งตัวใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ใช่ มันต้องจริงจังกับการแต่งตัวขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โอ้ยรูด รูดกำลังเล่นแมปกำลังเล่นแมปในฝันได้แท้ เอ
อย่าฝันถึงแบบนี้เลย
ใช่ ฝันมาตลอดชีวิตว่าจะอยากเล่นเกมแบบนี้ ตอนเด็กเล่นไม่ได้เลยเดี๋ยวเพื่อน ตอนเด็กเล่นไม่ได้เฮ้ย
อะไรเนี่ย เออไอเด็กเปรตคอขอคอเมื่อวานนี่รู้สึกแย่เลยอ่ะเฟิร์ส ว่าไหม
ไปแล้ว อุ้ยมาแล้ว
ผมต้องซื้อเหรอเนี่ย
อุ้ย อุ้ยมีเรือด้วยโน่มีเรือด้วย
อืม
เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ยโอ้โหมาในตอนกลางคืน มาในตอนกลางคืนบรรยากาศแบบว่าโรแมนติกมากโน่มาอย่างโน่
มามือแล้ว
ที่เกาะนี่นะ
เออ อุ้ยนี่แหละ
อ้าวทำไมไม่เนี่ยมันมีโน่เขาโอ้ยผิดเซิร์ฟ
โอ้ยขี่รถได้ตัวไอ้
โอ้ โอ้ทำมาเป็นรวย
ว่ายน้ำได้ด้วยนะ แถมยังมีนั่งกินน้ำ
เออ
เอ้ยมีปลานิโม่เลย
เฟิร์สไปเอารถมาจากไหนเนี่ยเฟิร์สไปเอารถมาจากไหนผัวซื้อให้ใช่ไหม
เนี่ยที่มันจะมี
เฟิร์สผัวซื้อรถให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็แบบว่าเดือนหน้าเดี๋ยว
นั่นแหละ
ซื้อเครื่องบินให้เหมือนกัน
Did you sleep well last night? Beauty sleep with you. ไม่กูยังไม่ได้นอนเลยปาร์ตี้ทั้งคืน
Teleport ไปไหนอะโน่
ก็มันเขียนอยู่ teleport ข้างล่างช้อปปิ้ง
เออทัน Sunset Island
ไม่ไม่รู้แล้วว่า teleport ไปไหน Sunset
Sunset Island
Sunset Island
เวซิ
เกาะเกาะพระอาทิตย์ตก
นั่นแหละ
เออ มาแล้ว
อุ้ย อุ้ย สูงจัด
ไม่เห็นเจอโน่เลยว่าโน่ไม่เห็นเจอโน่เลย
อุ้ย อุ้ยเราอยู่แห่งฟากหนึ่งของเกาะ อุ้ย
แม่นี่ไม่เห็นเจอโน่เลย
ไปที่ไหนก็โหน
Sunset Island
ใช่ Sunset Island ไม่รู้เหรอที่เนี่ยเลิศ อืม
ทุกคนได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้ว
ยาว
ใช่ อันนี้คือตัวตนที่แท้จริงของ โนเขามาโน
ไอ้โดนท้าอูเลยไอ้โดนนั่นหนักสุดละ
นี่เราถ่ายคลิปอยู่ไหมหนอ
เอา ไอ้อ๋อ
เนี่ยไอ้โดนเขาอยู่
เปล่าไม่ได้เปล่าไม่ได้อัด
มันได้อ่านไหมหนอ
หรอไม่ได้อาจจริงๆหรอ
ใช่ไม่ได้อัดจริงๆ โอ้ย
ตอนนี้คือทรงผมในเกมกับทรงผมในชีวิตจริงคือทรงเดียวกันเลยอะตอนเนี้ย
อย่างนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นเจอโน่เลย ไม่เห็นเจอโน่เลยอ่ะ
ไม่เห็นได้ไงกำลังนั่งเล่นชิงช้าอยู่
อ้าวโอ้ที่ไหนนี่ ที่ไหน นะ
Sunset Island ไง
ไม่เห็นเลยเจอแต่เฟิร์สเจอแต่เก้อ่ะเธอไปผิดเกาะหรือเปล่า อ่ะ
ก็มา Sunset Island
อุ้ยนั่งดูอุ้ยนั่งดูโชว์
Resist
อุ้ยนั่งดูโชว์ อื
อุ้ยแล็กมากอะ
ม อุ้ย
แค่นี้คอมก็รับไม่ไหวสงสัยสารต่อครับ
แมปนี้กราฟแมปนี้กราฟิกมันสูง
เฮ้ยเปิดกล่องได้ตัว
ไหนเปิดกล้องไหน เฮ้ย ไหนเปิดกล้องไหน
ที่ไหนกัน ยังต้องมาหาในอีโดเขาวะ
เออหน้าไอ้โน่อยู่ ไอ้อยู่ตะเกียเขาดิ
เปิดกล่อง
เฮ้ยมาบนเวที ต้องเต้นหน่อยแล้ว
ยูพี่ยู
ฮะ
Live with me free Wi-Fi no
ขอโทษนะคะท่านผู้ชมเราขอตัดจบรายการแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะเห็นความน่ากลัวของเราไปมากกว่านี้